The Moof Reply episode ที่ 3 ก็เป็นการมาตอบคำถามคุณผู้ชมที่อีเมลมาถามเกี่ยวกับความคุ้มค่าของการซื้อเกม ซื้อแบบไหนดีสุดคุ้มที่สุด ซึ่งอันที่จริงคุณผู้ชมถามมาแค่ว่าเกมที่คุณผู้ชมสนใจเกมนั้น ควรซื้อตอนนี้เลยในช่วงที่มีการลดราคา หรือว่าให้มัดรวม DLC ก่อนแล้วค่อยซื้อทีเดียว คือคำถามประมาณนี้ส่วนตัวผมคิดว่าตอบออกมาแบบไหนก็ไม่ผิดแล้วก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะครับ เพราะเมื่อเราวัดด้วยความคุ้มค่าที่เป็นเรื่องเฉพาะบุคคลแล้วเนี่ยแต่ละคนก็จะรู้สึกถึงความคุ้มไม่เหมือนกัน เนื่องจากเราวัดความคุ้มด้วยมาตรวัดกันคนละแบบ และแต่ละเกมนะครับบางครั้งเราคนเดียวกันก็อาจจะวัดมูลค่าของมันด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่าง เช่นบางเกมเราวัดที่ราคาแค่อย่างเดียวถูกก็ซื้อเลย หรือว่าบางคนชอบเกมนั้นเกมนี้เป็นทุนเดิมก็ซื้อราคาเต็มตั้งแต่เกมวางจำหน่ายวันแรก หรือว่าบางคนชอบเกมนั้นเกมนี้เป็นทุนเดิมก็ซื้อราคาเต็มตั้งแต่เกมวางจำหน่ายตั้งแต่วันแรกครับ และพอเล่นจบก็อาจจะไม่ได้รู้สึกเสียดายที่เราต้องจ่ายแพงกว่าคนอื่น เพราะว่าเขาเหล่านั้นอาจจะวัดความคุ้มค่าที่ประสบการณ์ที่สดใหม่ก่อนใครจากเกมเกมนั้นนั่นเองฉะนั้นผมจึงขออนุญาตเปลี่ยนจากการตอบคำถามเดิมของคุณผู้ชมมาตอบเป็นประเด็นกว้างๆดีกว่านะครับ เหตุผลก็เพื่อให้คุณผู้ชมที่เพิ่งเข้าวงการเกมใหม่ๆได้เข้าใจเกี่ยวกับอุตสาหกรรมของวงการนี้มากขึ้น โดยเรื่องแรกที่จะเล่าให้ฟังก็คือราคาเกมเปิดตัวใหม่วางจำหน่ายวันแรก ย่อมแพงกว่าเกมที่ออกมานานแล้วหัวข้อนี้จะเรียกว่าเป็นสัจธรรมความจริงที่เราต้องยอมรับเลยนะครับว่าซื้อก่อนได้เล่นก่อนก็จริง แต่ว่าราคาก็ต้องจ่ายแพงกว่าคนอื่นนะ ซึ่งผมก็จัดอยู่ทั้ง 2 แบบนะครับที่ซื้อเกม Day 1 และบางเกมเราก็รอลดราคา ทีนี้ผมคิดว่าคุณผู้ชมหลายท่านจะใช้มาตรฐานเดียวกับผมในการซื้อวันแรกนั้นคงจะไม่ได้ซะทีเดียวนะครับเพราะว่าบางเกมผมก็ซื้อมาเล่นเพราะทั้งความชอบแล้วก็ใช้ทำคอนเทนต์ลงช่องด้วย มันก็เลยจะไม่เหมือนกันโดยถ้าเราเอาเรื่องราคามาเป็นตัววัดในเรื่องของความคุ้มค่าแล้วนะครับซื้อทีหลังในช่วงที่เกมราคาลงแล้วมันก็ย่อมคุ้มค่ากว่าอยู่แล้ว คำถามต่อมาก็คือทำไมเกมต้องลดราคาด้วย อันนี้ผมตอบตามความคิดเห็นของตัวเองนะครับ ไม่ได้มีข้อมูลเชิงสถิติมายืนยันนะ ตามความเข้าใจของผมก็คือเกมมันเป็นสินทรัพย์ที่จับต้องเป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้ โอเคมันอาจจะมีแผ่น CD มีแผ่น Blu-ray หรือว่ามีกล่อง แต่เวลาเราเล่นเกมนะครับเราก็ไม่ได้เล่นกับกล่อง แต่ว่าเราเล่นผ่านเครื่องเล่นที่มีภาพมีเสียง แล้วก็มีการควบคุมที่เป็นความบันเทิงในรูปแบบของมีเดียหรือว่าสื่อ แต่ที่สำคัญก็คือมันมียุคสมัยของมันอยู่นะครับ ยกตัวอย่างเกมที่เก่าๆมากๆนะครับ เช่นเกมในเครื่องเกมเก่าอย่าง Famicom สมัยนั้นอาจจะตลับละเป็นพัน แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราโหลดมาเล่นกันฟรีๆได้เลย แต่ถึงแม้ว่าอาจจะเล่นฟรีนะครับทว่าก็มีแค่คนเฉพาะกลุ่มเท่านั้นที่อาจจะเล่นเกมพวกนั้นอยู่ในยุคปัจจุบัน ฉะนั้นเกมจึงมีช่วงเวลาของมันอยู่นะครับ ซึ่งทางผู้พัฒนาเขาคงเข้าใจเรื่องนี้ดีอยู่แล้วว่าวันที่ขายเกมของพวกเขาได้มากที่สุดก็คงจะเป็นช่วงประมาณ 3 เดือนแรก หลังจากนั้นก็จะทยอยลดหลั่นลงมา กลไกการกระตุ้นการขายจึงทยอยปล่อยออกมาเรื่อยๆนะครับ เช่นการลดราคาเกมในช่วงเทศกาลต่างๆ แล้วค่อยวนกลับไปตั้งราคาเดิม หรือว่าจะเป็นการจัดพวกโปรโมชั่นแบบมัดรวมในราคาที่ถูกลง ไม่ก็เป็นการปล่อยพวกคอนเทนต์ใหม่ๆที่เป็น DLC ออกมาเพื่อเพิ่มความสดใหม่ให้กับเกมของพวกเขานั่นเอง เอาล่ะผมพักเรื่องราคาเอาไว้ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเรื่องที่ 2 ที่สำคัญกว่าก็คือโอกาสในการเล่น หรือจะใช้อีกคำหนึ่งก็ได้นะครับว่าความถี่ในการเล่นของคุณผู้ชมนั้นมากน้อยแค่ไหน สำหรับผมผมมองว่าหัวข้อนี้สำคัญไม่แพ้เรื่องราคาเกมเลยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นตัววัดว่าสิ่งที่คุณได้มามันจะถูกใช้ประโยชน์จริง ๆ หรือเปล่า เพราะถ้าเกมแม้จะถูกแค่ไหนซื้อมา 3 ปีไม่ได้เล่น ถูกในราคา 30-40 บาท ผมก็คิดว่ามันไม่คุ้ม และสุดท้ายมันจะนำไปสู่คำที่พวกเราหลายคนรู้จักกันดีนั่นก็คือปฏิบัติการดองเกมนั่นเอง ดังนั้นหัวข้อนี้จะเป็นหัวข้อที่ผมอยากให้คุณผู้ชมคิดเยอะๆเลยนะครับว่าเกมที่กำลังจะซื้อมาเล่นอาจจะซื้อเพราะว่าถูกซื้อเพราะชอบ ซื้อเพราะเพื่อนแนะนำหรือว่าซื้อเพราะ The Moof ป้ายยา แต่ให้คุณผู้ชมคิดตริตรองให้ดีก่อนเสมอนะครับว่าซื้อมาแล้วจะได้เล่นหรือเปล่า ถ้าคำตอบคือใช่ก็จัดได้เลยครับ ส่วนถ้ายังไม่แน่ใจผมคิดว่ารอดูรายละเอียดของเกมให้ชัดก่อนว่าเหมาะกับตัวเองหรือเปล่า รวมทั้งให้ดูว่าช่วงที่เราซื้อมามีเวลาเล่นจริงๆแน่ๆเช่นช่วงวันหยุดช่วงวันลาพักผ่อน หรือว่าช่วงปิดเทอมนะครับและสุดท้ายค่อยไปดูราคาตอนนั้นว่ารับได้ไหม ส่วนถ้าคุณผู้ชมคิดวิเคราะห์แล้วว่าซื้อมายังไงก็ไม่น่าจะมีเวลาเล่น หรือหาโอกาสเล่นค่อนข้างยากจริงๆ ผมแนะนำเลยว่าอย่าซื้อนะครับเพราะเกมมันจะราคาลงเรื่อยๆอยู่แล้ว หรือช่วงลดราคามันก็ไม่ได้มีแค่รอบเดียว ปีหนึ่งลดกันหลายรอบ ดังนั้นไม่ต้องกลัวตกรถนะครับ เอาละนี่คือ 2 ปัจจัยหลักๆ ที่ผมอยากให้คุณผู้ชมลองทบทวนให้ดีเสมอก่อนซื้อเกมสักเกมหนึ่ง โดยเฉพาะข้อที่2นะครับ เพราะมันจะทำให้คุณผู้ชมรอดพ้นจากคำสาปการดองเกมมาได้ ซึ่งมันจะทำให้ทุกเกมที่เราจ่ายเงินซื้อไปคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอน เอาล่ะทีนี้ในส่วนต่อไปที่ผมอยากแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนั้นเกี่ยวกับการได้มาซึ่งเกมต่างๆนะครับว่าผมได้เผชิญหน้ากับประสบการณ์แบบไหนมาบ้าง รวมถึงคำแนะนำสำหรับคุณผู้ชมที่อยากมีเกมในสต็อกเยอะๆด้วย ข้อแรกที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ Epic Game Store นะครับ นี่คือแพลตฟอร์มของชาว PC ที่มีคำวิจารณ์ทั้งแง่บวกและแง่ลบ ซึ่งตอนที่ Store นี้เปิดใหม่ๆ ผมก็สมัครทันที เพราะว่าตอนนั้น Metro Exodus เป็น Exclusive ของแพลตฟอร์มนี้ แล้วผมตั้งใจทำคอนเทนต์เนื้อเรื่องของเกมนี้ลงช่องด้วย ก็เลยเป็นสภาวะบังคับที่ต้องสมัคร แต่ประเด็นก็คือไม่นานหลังจากนั้นนะครับนโยบายแจกเกมทุกๆ สัปดาห์ก็เกิดขึ้น มันจึงทำให้ณปัจจุบัน Account ของผมมีเกมที่ได้ฟรีมา 40 กว่าเกมแล้วคุณผู้ชมครับ ตั้งแต่เกม Triple A เก่าๆ อย่าง Just Cause 4 GTA 5 Batman ทุกๆ ภาค ไปจนถึงเกมอินดี้เจ๋งๆ หลายๆเกมเลยครับ โดยณปัจจุบันในขณะที่ผมทำข้อมูลนี้ให้คุณผู้ชมนะครับ Epic Game Store ก็กำลังแจกเกม Borderlands The Handsome Collection ดังนั้นผมจึงคิดว่าถ้าคุณผู้ชมเป็นสายสะสมเกมเน้นของฟรี Epic Game Store เป็นอะไรที่ต้องสมัครไว้เป็นอย่างยิ่ง เอาละนอกจากนั้นถ้าคุณผู้ชมไม่ใช่สาย PC การสมัครพวก PlayStation Plus ของ PlayStation ก็ยังมีแจกเกมทุกๆ เดือนนะครับ ซึ่งถ้าถามว่าแจกโหดขนาดไหน ผมต้องตอบตามตรงว่ามันก็คละเคล้ากันไป เดือนไหนโหดมากก็แจกเกมดังๆกันเลยนะครับ เช่นล่าสุดเพิ่งแจก Uncharted ภาค 4 หรือว่าก่อนหน้านั้นที่ผมได้มาก็จะมีทั้ง Shadow of the Colossus ภาค Remake หรือว่า God of War 3 Remaster ทว่าข้อสังเกตของค่ายนี้ก็คือ เราจะเล่นเกมพวกนี้ได้ก็ต่อเมื่ออายุสมาชิก PS Plus ยังไม่หมด รวมทั้งเราจะต้องกดรับเกมของเดือนนั้นๆให้ทันด้วย เช่นสมมติว่าเดือนนี้แจก The Last of Us Remaster ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมไม่ได้สมัคร PlayStation Plus ไว้ก็จะกดรับไม่ได้ และถ้าเราไปกดเดือนหน้ามันก็จะไม่ทันแล้ว ผู้เล่นก็จะได้เกมที่แจกของเดือนหน้าแทน ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมไม่ได้มี PlayStation แต่ว่ามี Xbox นะครับ ค่ายนี้ก็มี Xbox Game Pass ที่แจกกระหน่ำมากๆ และที่สำคัญก็คือเกมไหนที่แจกไปแล้วเราสามารถกลับไปเล่นได้หมด โดยที่เราไม่ต้องกดรับเกมแบบ PlayStation เอาง่ายๆว่าถ้าอายุสมาชิกยังไม่หมดนะครับ ผู้เล่นก็สามารถเข้าไปเล่นเกมของ Xbox Game Pass ได้ทุกๆเกมที่เคยแจกไปแล้วนั่นเอง ทีนี้ประสบการณ์เรื่องต่อมาที่เกิดขึ้นกับผมก็คือมันแปลกมากเลยคุณผู้ชมครับ เพราะเกมฟรีที่ได้มาส่วนใหญ่ผมจะไม่ได้เล่นนะ มันเป็นเรื่องที่เหมือนจะเข้าใจยากเหมือนกัน แต่พอผมกลับมาคิดวิเคราะห์ดูเกมที่เราซื้อมามันจะมีความคิดที่ว่าเราได้เสียเงินไปแล้วไงก็อยากเล่นให้คุ้มเล่นให้จบ แต่เกมที่ได้ฟรีมาเราจะเก็บไว้เล่นทีหลัง ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะลืมว่าเคยได้เกมนั้นเกมนี้มาแล้ว ในขณะเดียวกันเกมที่ซื้อมานี่จำแม่นเลยครับ มันจะทำให้ผมได้เล่นเกมที่ซื้อมาก่อนเกมที่ได้มาฟรี ไม่รู้คุณผู้ชมเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะ ถ้าใช่ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยละกันนะครับ ผมจะได้รู้สึกว่าไม่ได้เป็นแบบนี้แค่คนเดียว เอาละเรื่องต่อไปที่ผมยังไม่ได้เล่าก็คือเป็นไปได้ไหมที่เราจะวัดมูลค่าของเกมนั้นด้วยมาตรวัดอื่นๆที่ไม่ใช่ราคา คือมันเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนเหมือนกันนะครับถ้าจะพูดเรื่องนี้ แต่ว่าผมขออนุญาตพูดในแง่มุมของผมคนเดียว เพื่อให้คุณผู้ชมได้เอาไปเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจซื้อเกมสักเกมหนึ่งให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ เพราะผมเชื่อว่า The Moof Reply ข้อนี้ก็น่าจะมีประโยชน์และตรงกลุ่มเป้าหมายที่สุดก็คือกลุ่มคนทำงานที่สามารถหารายได้ด้วยตัวเองได้แล้ว ผมจึงขออนุญาตยกตัวอย่าง Final 7 Remake กันแล้วกันครับเกมนี้เป็นเกมที่ผมซื้อ Day 1 นะ แล้วผมกล้าพูดได้เลยว่าแม้ผมจะไม่ได้ทำคอนเทนต์ไม่ได้ทำ YouTube ผมก็จะซื้อเกมนี้ตั้งแต่วันแรกครับ ซึ่งพอเล่นจบมันก็ยิ่งทำให้ผมแน่ใจได้เลยว่าผมตัดสินใจไม่ผิด เพราะการจ่าย 1,890 บาทของผมมันได้มอบวันเวลาเก่าๆให้กลับมา reboot ใหม่ ด้วยความสุขที่เราเคยได้ในวัยเด็ก ในขณะเดียวกันเราก็รู้สึกว่าเงินที่เราเสียไปมันได้ตอบแทนผู้พัฒนาอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงๆ ที่เขาอุตส่าห์สร้างภาคนี้ขึ้นมาอีกครั้ง ฉะนั้นถ้าสมมติว่าณวันที่ขายมันมี 2 ราคาระหว่างราคาเต็มกับราคา 50% ผมก็เชื่อว่าจะมีผู้เล่นไม่น้อยเลยที่เลือกจ่ายเกมนี้ราคาเต็ม เพราะความคุ้มค่าของพวกเขาคือความสุขที่ได้จากเกม และความรู้สึกขอบคุณที่อยากตอบแทนอยากสนับสนุนผู้พัฒนานั่นเองครับ ก็นั่นแหละมันเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อน แล้วผมก็เข้าใจแบบ 100% เลยนะครับว่าบริบทของคนซื้อแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ ความคุ้มค่ามันอยู่ที่ตัวเราจริงๆนะครับ เพราะว่าในยุคปัจจุบันคนที่ไม่เคยซื้อ และมองว่าเกมเป็นของไร้ประโยชน์มันก็มี แต่ว่าในทางกลับกันคนที่รักเกมมากๆที่ยอมจ่ายยอมซื้อ Collector Edition ในเกมที่ชอบก็มีด้วยเช่นกัน สุดท้ายผมก็หวังว่าประสบการณ์และข้อมูลที่ผมเอามาเล่าจะช่วยประกอบการตัดสินใจให้คุณผู้ชมได้เกมที่คุ้มค่าที่สุด และเหมาะกับตัวเองที่สุดนะครับ